รายการในวันนี้ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงปานเทพวีเคเขาใหญ่พบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินคัมแบ็กทีเคยุทธนา เมื่อคืนนี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกทางด้านฝ่ายแดงมาหนึ่งร้อยยี่สิบหกส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินมาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดลดไปสองทางด้านฝ่ายแดงชนะเพชรแสนแสบชนะเพชรสมานและก็แพ้สุรชัยซอสมัยที่ดอนเมืองเมื่อวันที่ เก้ากรกฎาคมหกห้านี่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ทางด้านฝ่ายน้ำเงินชนะคะแนนธนาชาติธนายกที่สองบิ๊กแบงแล้วก็ล่าสุดชนะเพชรแสนแสบ ที่ราชดำเนินสามสิบเอ็ดกรกฎาคมหกห้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับเมื่อคู่นี้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินเป็นมวยมาเสริมแทนนะ แต่ว่าทางด้านฝ่ายแดงนี่จะชกเวทเล็กกว่านะครับ เรทเปิดทางด้านฝ่ายแดงครับเป็นต่อราคาสิบต่อเก้าชี้ตัวเล่นก็ชกผมชอบน้ำเงินนะครับคู่นี้ผมอยากชม น้ำเงินชกนะครับ สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงทางด้านของฝ่ายแดงนี่อายุยี่สิบเอ็ดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจากกระบี่ชกเมืองกรุงสามสิบครั้งชนะน็อกห้าครั้งยกที่สาม สี่แล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุงสองครั้งเวทพิกัดน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินคัมแบ็กนี่ คัมแบ็กนี่ที่เคยุทธนานี่เป็นมวยมาแทนนะครับในชกเวทีเมืองกรุงประมาณสักสามสิบห้าครั้งชนะน็อกคู่ชกสิบสองครั้งภายในสามยกมากที่สุดนะครับชนะน็อกภายในสามยกมากที่สุดแล้วก็เคยแพ้น็อกให้ทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุงสองครั้งนะครับ แล้วก็ชนะมาห้าไฟต์ติดต่อกันนะครับชนะมาห้าไฟต์ติดต่อกันอายุสิบเก้าปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนจากโคราช เวทพิกัดน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับ เมื่อคู่นี้นี่ต้นๆนี่ผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนี่อาจจะออกนำก่อนนะครับชอบน้ำเงินมันผมก็เดี๋ยวค่อยช้อนรองนะชอบน้ำเงินมันผมนี่ค่อยช้อนรองชอบแดงเล่นได้ทันทีนะครับเงินทองเป็นของสมาชิกนะครับคู่นี้นี่ก็ชอบแดงเล่นแดงครับส่วนผมชอบน้ำเงินนี่ก็เดี๋ยวได้จังหวะราคารองดีๆก็ค่อยช้อนรองนะครับเพราะว่าต้นๆดูว่าแดงน่าจะออกนำก่อน เพราะว่าฝีมือมวยฝีมือมวยของทางด้านฝ่ายแดงดูว่าจะดีกว่าเล็กน้อยนะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่เป็นมวยขวานะครับมวยขวารูปร่างนี่จะสูงยาวแต่ว่าไม่ได้เปรียบนะครับนะ ทรงมวยก็ฝีมือนะฝีมือบุบุญเข่าในครับลูกครับได้เก็บการอาวุธของผู้ชกทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นมวยซ้ายรูปร่างนี้จะสูงยาวได้ลอยเล็กน้อยนะครับทรงมวยก็ฝีมือครบเครื่องตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้เก็บการอาวุธของชกทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในเช่นกันแต่ว่าชกวงนอกเก่งกว่าวงในนะเตะซ้ายหนักแรงเตะซ้ายต่อยซ้ายโดยเฉพาะศอกนี่ดูว่าอันตรายนะครับนะอาวุธในหนักแรงทุกเม็ดทุกทุกดอกเลยนะก็ชนะมาห้าไฟต์ติดต่อกัน นักมวยกำลังมั่นใจแข็งแกร่งแข็งแรงเพียงแต่ว่าเป็นมวยมาแทนแต่ว่ารู้ตัวประมาณสักสิบวันนะครับรู้ตัวว่าจะต้องมาชกแทนในประมาณสักสิบวันได้ วันนี้วันนี้สมาชิกก็ถือว่าถือว่าไม่ไม่ถือว่าถือว่าไม่เสียกันนะคู่นี้ก็จัดกันบางๆนะครับคู่สุดท้ายของวันเสาร์นี้พรุ่งนี้ก็เจอกันสามช่องเหมือนเดิมนะครับเจอกันสามช่องเหมือนเดิม ผมอยู่ในเวทีบรรยากาศแบบไหนอย่างไรพักยกเข้ามุมไหนในบอกทันทีนะครับเห็นปุ๊บที่บอกทันทีเลย วันนี้พักยกเข้าตัวไหนนี่ชนะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ มวยที่พักยกเข้าในชนะร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ผมบอกว่าพักยกเข้าในชนะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพราะว่าในเวทีมีพักยกเยอะ แต่ว่าเวทีตะวันนาวันนี้นี่คนเยอะนะครับคนเยอะแต่ว่ามีท่านผู้ชมก็เยอะเหมือนกัน ที่เข้ามาชมเฉยๆนะเข้ามานั่งชมในโซนในโซนชมอย่างเดียวนะครับไม่ลุ้นไม่เชียร์ไม่เล่นพนันนะครับ ยกที่หนึ่งในยกที่หนึ่ง เดชเปิดทางด้านฝ่ายแดงครับเป็นต่อราคาสิบต่อเก้าชี้ตัวเล่นก่อนชกผมชอบน้ำเงิน แต่ว่าชอบน้ำเงินมาผมต้องใจเย็นเล่นช้านิดหนึ่งสมาชิกชอบแดงเล่นแดงได้ทันทีหรือว่าต้นต้นแดงออกนำก่อนได้ ฝีมือมวยแดงดีกว่า ต่อรองยังไม่เล่นนะยังไม่เล่น ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นแดงขวาน้ำเงินซ้าย ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นมวยมาเสริมแทนนะครับเป็นมวยมาเสริมแทนนะ แดงไอ้น้ำเงินเตะซ้ายไปที เดชเปิดทางด้านฝ่ายแดงครับเป็นต่อราคาสิบต่อเก้า ซื้อง่ายซื้อง่ายขายคล่องซื้อง่ายขายคล่องนี่เข้าแดงได้ก่อนนะครับซื้อง่ายขายคล่องเข้าแดงได้ก่อนชอบน้ำเงินมาผมนี่ใจเย็นเล่นช้านะครับ ต้องต้องคอยช้อนรองอ่ะ เพราะว่าน้ำเงินนี่เป็นมาเสริมแทนนะเป็นมวยมาเสริมแทนนะครับ น้ำเงินเตะซ้ายก็ยังไม่เข้า ไม่เล่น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  ไม่เล่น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  ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น ไม่เล่น ไอ้น้ำเงินเตะซ้าย ไอ้แดงต่อยหมัดไปที ไม่เล่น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 ดูว่าอาวุธของน้ำเงินนี่เริ่มออกแรงๆนะแต่ขานี่แดงสะดุ้งเลย อันนี้มันเตะซ้ายอีกทีนะ ไอ้แดงเตะขวาไม่เข้า ไอ้ไอ้แดงโดนไปทีนะ ไม่เล่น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  ไอ้น้ำมันเตะขาไอ้แดงเตะขวาไปทีไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น ยังไม่เล่น ราคาตั้งในเวทีราคาตั้งเวทีเหมอแดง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  อยู่แดงอยู่แดงอยู่แดงเหมอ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 แดง เหมอแดงเหมอแดงเหมอแดง ไอ้แดงเตะขวาไม่เข้า โอ้ยน้ำเงินเตะซ้ายเต็มๆเลยนะ เหมอแดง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 อย่างเดียวเหมอแดงอย่างเดียวเหมอแดงยันเลยมาเงิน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 ไอ้น้ำเงินเตะไอ้ไอ้แดงโดนมาไปตีมาเงิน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  มาเงิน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 แดงโดนถีบกระเด็นออกไปมาเงิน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 ยันน่ะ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 มีแดงมีเงินมีเงินมีแดง ยันน่ะยันน่ะไอ้น้ำเงินเตะซ้ายไม่เข้า ยันน่ะยันน่ะเมื่อไหนเมื่อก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 ันน่ะไอ้แดงเตะขวาไปทีเมื่อแดงเมื่อแดงเมื่อแดงหมัดหนึ่งขึ้นสองหมัดหนึ่งขึ้นสองเมื่อแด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 ง รูปเกมผ่านไปของยกที่หนึ่งนี่จังหวะการออกอาวุธนี่ผมดูว่าแดงจะเหลื่อมนิดหน่อยนะครับแต่ว่าความหนักแรงนี่น้ำเงินดีกว่านะ เวลาเวลาแดงโดนอาวุธของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่จะมีอาการสะดุ้งมีอาการซนเซ น้ำเงินโดนนี่เฉยๆนะ มาแดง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  มาแดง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 แต่ว่าฝีมือมวยวงนอกฝีมือมวยการผ่านมวยนี่แดงดีกว่าแน่นอน แต่ว่าน้ำเงินนี่ได้ลูกหนักผมดูว่าเตะหนักกว่ามาแดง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 
ท่านผู้ชมครับ
มาแดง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  มาแดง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  มาแดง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 เพราะว่าน้ำเงินเป็นมวยมาแทนนะครับน้ำเงินเป็นมวยมาแทนนะมาแดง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  มาแดงอย่างเดียวมาแดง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  มาแดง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 
ท่านผู้ชมครับวันนี้มวยเรามันแล้วก็สนุกมากครับต้อนรับ
มาแดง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 
เราอยู่กับ
มาแดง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 
ยาสมุนไพร
มาแดงมาแดงมาแดงบรรยากาศการลุ้นการเชียร์บอลล็อกนี่ทางด้านฝ่ายแดงดีกว่านะ ชอบน้ำเงินอย่าเพิ่งเล่นนะครับใครชอบน้ำเงินอย่าเพิ่งเล่นใครชอบแดงเล่นได้ทันทีนะครับใครชอบแดงเล่นได้ทันทีชอบน้ำเงินเหมือนผมนี่ต้องรอจังหวะช้อนรองนะ เพราะว่าบรรยากาศการเล่นในเวทีเป็นของแดงนะเมื่อแดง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 บอลล็อกตอนนี้เล่นแดงในบรรยากาศในเวทีตอนนี้เล่นแดงบรรยากาศในเวทีตอนนี้เล่นแดงเมื่อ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 แดง เมื่อแดงเมื่อแดงเมื่อแดง เมื่อแดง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  เมื่อแดงเมื่อแดงเมื่อแดงต่อไปเป็นยกที่สอง ปล่อยตัวยกสองเมื่อแดงเมื่อแดงเมื่อแดงทางด้านฝ่ายแดงนี่ปานเทพพีเคเขาใหญ่ ทางด้านฝ่ายน้ำเงินคัมแบ็กทีเคยุทธนายกที่สองต่อยตัวตัวบอลสับมือชกกันเกมการชกยกที่สองเริ่มขึ้นดิวแดงดิวแดงเมื่อแดงเมื่อแดงเมื่อแดงอันนั้นมันเตะขาไปทีน้ำเงินถีบซ้ายเมื่อแดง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 แดงเดินอ่ะแดงเริ่มขยับเดินนะ เมื่อแดงเมื่อแดงเมื่อแดง เมื่อแดงเมื่อแดงเฮ้ยไอแดงโดนบัตรมาเงิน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 ไอแดงโดนบัตรแดงเบาแดงเบา แดงเบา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 มาเงิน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 เงินห้าสี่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 ต่อ เงินห้าสี่ต่อยืนน้ำเงินยืนน้ำเงินน้ำเงินเตะซ้ายไปทีเงินห้าสี่ เงินห้าสี่ต่อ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 เงินสามสองต่อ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 ไอ้นี่มาเตะซ้ายเต็มเต็มเงินห้าสามเงินห้าสามเงินห้าสามต่อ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 อยู่น้ำเงินเงินเจ็ดสี่ต่อเงินเจ็ดสี่เงินเจ็ดสี่ต่อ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 ไอ้แดงโดนเงินสองต่อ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 สองต่อเงิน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 สองต่อสองต่อเงินสองต่อไอ้นั่นมาแต่ซ้ายเต็มเต็มเงินสองต่อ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  เงินสองต่อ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 สองต่อเงินสองต่อสองต่อสองต่อเงินไอ้ไอ้แดงโดนไปทีเงินสองต่อเงินสองต่อเงินสองต่อสองต่อสองต่อเงินสองต่อแลกแข้งคนละทีเงินสองต่อเงินสองต่อไอ้แดงโดนไปเงินสองต่อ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  ไอ้แดงเตะขวาไม่เข้า เงินสองต่อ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  เงินสองต่อเงินสองต่อเงินสองต่อ เงินสองต่อเงินสองต่อ เงินสองต่อไอ้แดงเตะขวาไม่เข้าเงินสองต่อไอ้แดงโดนไปทีเงินสองต่อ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 สองต่อไอ้แดงโดนทิพกระเด็นออกไปเงินสองต่อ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  เงินสองต่อสองต่อเงินสองต่อสองต่อเงินสองต่อสองต่อเงินสองต่อไอ้แดงเตะขวาเต็มเต็มไอ้น้ำมันเตะขาแดงกับสะดุ้งเหมือนกันนะเจ็ดสี่ต่อเจ็ดสี่ต่อ เงินเจ็ดสี่ต่อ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 ปั้มในปั้มในน้ำมันขวางได้มันขวางได้มันขวางได้มาเงิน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  มาเงิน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  มาเงินมาเงินมาเงินเงินห้าสี่ต่อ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 ปล้ำในปล้ำในปล้ำในเงินขวางได้เงินขวางได้เงินสามสองต่อไอ้แดงโดนศอก เงินสามสองต่อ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 ไอ้แดงเตะขวาไม่เข้าเงินสามสองต่อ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 บาทสองขึ้นสามบาทสองขึ้นสาม เงินสามสองต่อเงินสามสองต่ออยู่น้ำเงิน เงินสามสองต่อคู่นี้เล่นซื้อขายนะคู่นี้เล่นซื้อขายนะเล่นซื้อขายนะครับพลิกไปพลิกมานะครับไม่มีม้วนเดียวครับ ไม่มีม้วนเดียวแน่นอนพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาแน่นอน เงินสามสองต่ออยู่น้ำเงิน เงินเจ็ดสี่เงินเจ็ดสี่ เงินเจ็ดสี่ต่อเงินเจ็ดสี่ต่อยืนเจ็ดสี่ต่อยืนน้ำเงิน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 เงินเจ็ดสี่เงินเจ็ดสี่ต่อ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 ยืนน้ำเงิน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  เงินเจ็ดสี่ต่อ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  ผมดูว่าจังหวะวงนอกนี่น้ำเงินดีกว่าแต่ว่าวงในนี่แดงดีกว่านะก็ดูว่าดูว่า ดูว่าแดงนี่จะเข้าถึงตัวน้ำเงินได้ไวแค่ไหนนะครับถ้าเกิดว่าน้ำเงินนี่ป้องกันไม่ให้แดงเข้าถึงตัว ได้ช้าเท่าไหร่ในราคาน้ำเงินจะดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าปล้ำในนี่ราคาจะมาแดง ห้าสามต่อ เงินห้าสามต่อ เงินสามสองต่อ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  เงินสามสองต่อเงินสามสองต่อยืนน้ำเงิน เงินสามสองต่อเงินสามสองต่อเงินสามสองต่อ ความหนักแรงวงนอกนี่น้ำเงินหนักแรงกว่า แต่พอประกบในจังหวะไล่ไล่แขนขวางหน้ายัดไส้นี่ทางด้านฝ่ายแดงดีกว่านะ อยู่ที่น้ำเงินครับว่าจะป้องกันไม่ให้แดงเข้าถึงตัวได้มากได้นานแค่ไหนนะ อยู่น้ำเงินนะ เงินเสร็จแปดบรรยากาศในเวทีเป็นของแดงบรรยากาศในเวทีเล่นแดงบรรยากาศในเวทีเล่นแดง ราคาน้ำเงินจะช้านะครับราคาน้ำเงินจะไปช้านะครับ ถ้าแดงทำได้ราคาจะมาแดงอย่างไวนะครับเพราะว่าในเวทีบรรยากาศแดงดีกว่าในเวทีบรรยากาศแดงดีกว่า สามสองต่อเงินสามสองต่อเงินสามสองต่อ ฉีดยาแดง ฉีดยาแดงขั้นบันไดสามหมื่นบาทฉีดยาแดงแบบขั้นบันไดฉีดยาแดงแบบขั้นบันไดสามหมื่นบาท อยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงินเงินเสร็จแปดต่อไปเป็นยกที่สาม ปล่อยตัวที่สามเงินเสร็จแปด ไอ้แดงเตะขวาไม่เข้าเงินเสร็จแปดเงินเสร็จแปดเงินเสร็จแปดแดงเดินนะแดงเดินนะแดงเดินนะไอ้น้ำเงินเตะวืดนะอยู่แดงอยู่แดงอยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงิน เงินเสร็จแปดเงินเสร็จแปดไอ้แดงโดนหมัด แลกคนละทีเงินห้าสี่ต่อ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 ประกบในเงินห้าสี่ต่อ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  เงินห้าสี่ต่อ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  โอ้ยไอ้นั่นมันโดนศอกมาแดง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 ไอ้แดงก็โดนศอกมาแดงมาแดงปล้ำในปล้ำในมาแดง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 โดนศอกทัดมาลานะมาแดงโอ้ยเดินแลกบัตรแลกบัตรกันมาแดงมาแดงมาแดงยันเลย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 มาแดงมาแดงมาแดงมาเงิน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 พลิกไปมานะไอ้นี่มันเตะวืดมาเงิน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 ไอ้แดงเตะขวาไม่เข้ามาเงิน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  ไอ้น้ำเงินต่อยท้องไปตีเงินห้าสี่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 ต่อเงินห้าสี่ต่อยแดงเตะขวาไม่เข้าแลกหมัดแลกศอกกันตี อยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงิน เงินห้าสี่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 ประกบในประกบในไอ้น้ำเงินขึ้นคอได้เงินสามสองต่อเงินสามสองต่อเงินสามสองต่อเงินเจ็ดสี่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 เงินสองต่อสองต่อเงินสองต่อเงินสองต่อเงินสองต่อไอ้น้ำไอ้ ปล้ำในปล้ำในปล้ำในเจ็ดสี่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 เงินเจ็ดสี่เงินเจ็ดสี่ตัวบอลไหวบอลไหวแดงตีตัวบอลไหวแดงตี เงินเจ็ดสี่เงินสองต่อสองต่อเงินสองต่อสองต่อสองต่อยืนน้ำเงินยืนน้ำเงินยืนน้ำเงินอยู่น้ำเงินออกตัวได้ตลอดอยู่น้ำเงินไอ้แดงโดนหมัดแล้วไอ้แดงได้เวทเงินห้าสองต่อเงินห้าสองต่อเงินห้าสองต่อสามต่อสามต่อเงิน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 สามต่อสามต่อประกบในน้ำเงินขวางได้น้ำเงินขวางได้สามต่อสามต่อเงินขวางได้เงินขวางได้เงินสี่ต่อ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 เงินสี่ต่อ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  เงินสี่ต่อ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 โอ้ยน้ำมันแต่ซ้ายดอกนี่เต็มเต็มเงินห้าต่อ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 แดงเตะบืดแดงกลัวแดงกลัวห้าต่อห้าต่อไอ้แดงโดนหมัดแดงโดนหมัดหกต่อหกต่อหกต่อเงิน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 หกต่อหกต่อเงิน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 หกต่อ ไอ้แดงมอนิกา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 เงินหกต่อเงินหกต่ออยู่น้ำเงินออกตัวได้อยู่น้ำเงินออกตัวได้น้ำเงินแต่ซ้ายเต็มเต็มแปดต่อไอ้แดงแต่เวทเงินแปดต่อเงินแปดต่อแปดต่อเงิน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 สิบต่อเงินสิบต่อหมดสักที่สามหมดสามขึ้นสี่หมดสามขึ้นสี่เงินสิบต่อ ทีต่อทีน้ำเงินหนักแรงกว่าทีต่อทีน้ำเงินหนักแรงกว่าน้ำเงินนี่จับเก้าอี้นั่งเองเลยนะ น้ำเงินนี่ยังสบายสบายนะครับแดงดูว่าเหนื่อยนะแดงนี่ออกอาการเหนื่อยนะนั่งแขนห้อยเลยบรรยากาศการให้น้ำบรรยากาศให้น้ำนี่แดงนั่งแขนห้อยเลยน้ำเงินนี่ยกเก้าอี้ขึ้นมานั่งเองเลยครับ ยกเก้าอี้ขึ้นมานั่งเองเลยสบายสบาย พี่เลี้ยงบอกว่าอีกยกเดียวอีกยกเดียวยกที่สี่ยกเดียวนี่ยกห้าออกมาคุมนะครับ ร้องสิบรองนะร้องสิบรองนะคนที่เขาเล่นน้ำเงินเขาออกตัวกันน่ะ สมาชิกก็ออกตัวอยู่น้ำเงินก็ออกตัวเรียบร้อยนะครับ เป็นค่าใช้จ่ายวันนี้ครับวันนี้เราก็ชนะกันทั้งวันอ่ะถือว่าสบายสบายครับสบายสบาย เป็นค่าใช้จ่าย ซื้อกับข้องกับข้าวซื้อของไปฝากลูกฝากภรรยานะครับคู่นี้ออกตัวบางทุนกินสองข้างนะครับ เพราะว่าออกกันมาตั้งแต่สายแต่เที่ยงอ่ะ กลับเข้าบ้านก็มีของติดไม้ติดมือครับนะในฐานะที่เป็นพ่อบ้านที่ดีอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ภรรยาก็บอกให้มาให้มาดูมวยอีกนะครับ เอาเงินกลับบ้านนะครับมีเงินเต็มกระเป๋าเข้าบ้านฝากภรรยาไปด้วยสิบต่อสิบต่อสิบต่อ สิบต่อสิบต่อสิบต่อ เพราะว่าถ้าทำถ้าทำตามที่ผมบอกนี่การันตีว่าไม่มีปัญหาในเรื่องของการออกมาลุ้นมาเชียร์มวยนะครับ ภรรยาลูกเมียที่บ้านนี่ก็ ยินดีที่ออกมานะครับแต่ถ้ากลับบ้านไปเงินก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีติดไม้ติดมืออย่างนี้นี่ลำบาก ภรรยาไม่ค่อยออกมาครับ ต่อไปเป็นยกที่สี่ ปล่อยตัวยกที่สี่ปล่อยตัวยกที่สี่ทางด้านฝ่ายแดงปานเทพบีเคเขาใหญ่ ทางบ้านฝ่ายน้ำเงินคัมแบ็กทีเคยศนา ปล่อยตัวยกที่สี่อยู่น้ำเงินแปดหนึ่งปล่อยตัวยกที่อยู่น้ำเงินแปดหนึ่ง ตะวันสับมวยชกกันเกณฑ์การชกยกที่สี่เริ่มขึ้นอยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงินเงินแปดต่อเงินมันเตะซ้ายไอ้แดงเดินนะแดงเดินนะล็อกคอได้น้ำเงินล็อกคอได้ สิบต่อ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 โอ้ยน้ำเงินหักดอกนี้ ดูว่าดูว่าน้ำเงินดูว่าแดงเริ่มยุบอ่ะดูว่าแดงเริ่มยุบนะแดงเริ่มยุบแล้ว สิบห้าต่อ เงินเงินสิบสองต่อเงินสิบสองเอ้ยไอ้น้ำเงินเริ่มมาไปตีนะ สิบสองต่อเงินสิบสองต่อเงินสิบสองต่อเงินสิบสองต่อไอ้แดงลงเอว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 สิบสองต่อเงินสิบสองต่อเงินสิบสองต่อเงินสิบต่อเงินสิบห้าต่อ เงินสิบห้าต่อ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 ไอ้แดงเตะขาแต่ไม่ขึ้นแล้วแดงยุบแล้วแดงยุบแล้วแดงยุบแล้วโอ้ยน้ำเงินเตะซ้ายดอกนี้เต็มๆเลย เงียบนะบรรยากาศเริ่มเงียบนะยี่สิบต่อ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 โอ้ยไอ้น้ำเงินเตะดอกนี้เต็มโอ้ย โดนศอก โดนศอกเมาแตกด้วยแตกด้วยเงินชนะนอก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  แตกด้วยแตกด้วยแตกเละเทะเลยแดงแตกเละเทะเลย สมาชิกสมาชิกก็ร่ำรวยร่ำรวยกันปิดท้ายไปนะครับวันนี้เราร่ำรวยกันทั้งวันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาร่ำรวยกันใหม่นะครับวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยสมาชิกทุกท่านนะครับขออนุญาตวางสายก่อนนะครับสวัสดีครับ